พรีวิวก่อนเกมครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับสเปอร์ก็เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์เลยนะครับ คู่นี้เนี่ยเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ ถ่ายทอดสดทาง True premier football สอง มาครับทุกคนครับ เราเช็คฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านปีศาจแดงนะครับ ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าฟอร์มของแมนยูเนี่ยนะครับไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นในบอลลีกหรือว่าบอลถ้วยนะครับอันนี้คือผลงานรวม ห้า นัดหลังสุดนะครับก็ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่งนะครับส่วนผลงานในลีกนะครับตอนนี้ก็ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่งนะครับใน ห้า นัดที่ผ่านมารั้งอันดับ สิบเอ็ด ครับเป็นจ่าฝูงแดนใต้เนาะมาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของผู้มาเยือนกันบ้างนะครับสเปอร์นะก็แข่งไป ห้า นัดนะครับชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับ สิบ เนาะคะแนนเท่าแมนยูนะครับแต่ว่าอันดับดีกว่าครับมาดูกันต่อที่สถิติ head to head การเจอกันใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็เป็นแมนยูนะครับที่ทำได้ดีกว่านะก็ชนะไปได้ สอง ครั้งนะครับเสมอ สอง แล้วก็สเปอร์ชนะได้ หนึ่ง ครั้ง จะบอกแบบนี้การเจอกันใน ห้า นัดหลังเนี่ยโค้ชไม่เหมือนกันสักคนเอาอีกแล้วบอลเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วนะครับในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับวันที่ สิบสาม กับวันที่ ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นเอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นราฟรังนิกเนาะส่วนสเปอร์เนี่ยก็จะเป็นเอ่ออันโตนิโอคอนเต้นะครับเอ่อต่อมานะครับในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับโค้ชในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นไรอันเมสันเนาะเข้ามาคุมทีมชั่วคราวแล้วก็ทางแมนยูเนี่ยก็จะปลดรังนิกไปละนะครับแล้วก็เป็นเอริกเทนฮากนะครับเข้ามาคุมยาวเลยนะครับส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันที่ สิบเก้า กับวันที่ สิบสี่ มกราเนี่ยนะครับก็เป็นเอ่ออังเก้นะครับเข้ามาคุมสเปอร์แล้วผมว่าตอนเป็นอังเก้เนี่ยสเปอร์ค่อยดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีชีวิตชีวาในเกมรุกมากยิ่งขึ้นนะครับดูแบบสนุกมากขึ้นกับเกมรุกนะอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวนะทุกคนไม่คิดเห็นแบบผมหรือคิดต่างแบบผมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับช่วงนี้ผมแม่งโคตรแม่นเลยทุกคนครับกับการคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับเรามาดูกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นแหละนะครับผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนาน่านะครับกองหลัง สี่ คนแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นเดโอโกดาลอตนะครับแบ็กขวาเป็นนุซามัซาอุยนะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กคู่เนี่ยจะเป็นมาไทเดลิกกับลิซันโดมาติเนสไอมาติเนสนี่แม่งอันตรายจริงๆนะครับเข้าบอลในแมตช์ที่แล้วเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยแต่มันก็คือเซนเตอร์ที่แบบสไตล์นี้อยู่แล้วคล้ายๆโรเมโลอ่ะพวกโรเมโลอ่ะนะครับเน้นดิบเถื่อนนะฮะกองกลางสองคนนะครับจะใช้งานคอบบี้ไมนูนะกับมานูเอลอูกาเต้นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยแต่ก็ได้ลงหลายนัดแล้วนะสำหรับอูกาเต้นะครับผู้เล่นในแนวรุกสามคนนะครับซ้ายเนี่ยจะเป็นเอ่ออเลฮันโดกานาโชนะครับขวาจะเป็นอามัดเดียโลแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะหน้าเป้าวันนี้นะครับก็ยังคงใช้งานโจชัวเซิร์กเซ่เหมือนเดิมครับผู้เล่นที่บาดเจ็บของแมนยูตอนนี้นะครับก็มีทั้งหมดสี่รายด้วยกันนะครับรายแรกนี่เป็นเลนี่โยโรเนาะรายที่สองเป็นไทเลลมาเลเซียลุคชอแล้วก็วิกเตอร์ลินเดเลฟครับทางด้านสเปอร์นะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับทุกคนผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นกุนเยโมวิคาริโอนะครับจอมหนึบตัวจริงเลยนะครับแผงหลัง สี่ คนแบ็กซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเดสตินีอูโดกี้นะครับแบ็กขวาเนี่ยจะเป็นเปโดปอโลไอตัวนี้เปิดบอลแม่นมากนะครับทางขวาเนี่ยส่วนเซนเตอร์แบ็กนะครับก็จะมีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับยืนกับคริสเตียนโรเมโรครับนี่ไอตัวอันตรายตัวหนึ่งนะครับที่ชอบเข้าบอลแบบหนักๆนะ <laughs> ใครเห็นใครก็แหยงอ่ะนะครับไอโรเมโรเนี่ยนะฮะกองกลาง สาม คนนะครับซ้ายเนี่ยจะเป็นเจมส์แมดดิสันนะฮะขวาเนี่ยจะเป็นเอ่อเดยันคูรูเชฟสกี้นะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับนัดนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นอีฟบิซูมานะครับนัดก่อนเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อไอเบนดันกูนะครับผมตัวลุกสามคนนะครับซ้ายเนี่ยจะเป็นซอนเฮิงมินเนาะขวาจะเป็นเอ่อเบรนแนนจอห์นสันนะครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยจะเป็นโดมินิกโซลันกี้นะครับเจ้าของเอ่อสถิติค่าตัวสูงสุดในสเปอร์นะครับผมสำหรับผู้เล่นที่บาดเจ็บของสเปอร์ตอนนี้นะทุกคนก็มีเอ่อวิลสันโอเดแบร์นะครับแล้วก็ริชาร์ลิสันนะครับมาครับทุกคนช่วงท้ายเราพูดคุยถึงเกมนี้กันสักหน่อยนะครับเอาอย่างนี้ก่อนก่อนเกมนี้นะครับมันมีข่าวลือออกมานะครับว่าเกมนี้นะฮะจะเป็นเกมตัดสินอนาคตของเอริกเทนฮากเนาะอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับใครได้ยินมาบ้างก็คอมเมนต์มาบอกผมบ้างนะว่ามันใช่อย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับเห็นว่าผู้บริหารเนี่ยเริ่มตังหงิดตังหงิดเริ่มไม่เชื่อใจแล้วว่าเฮ้ยเทนฮากจะทำทีมได้ดีจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าใช้เวลาในการทำทีมมาพอสมควรแล้วนะแต่สำหรับความคิดผมนะเฮ้ยผมว่าจะปลดทำไมอะนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็พาทีมประสบความสำเร็จนะในฤดูกาลที่แล้วด้วยการคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับแล้วก็ได้ไปเล่นยูโรปาลีกด้วยโหอันนี้คือดีมากนะผมเป็นแฟนเชลซีที่รู้สึกผิดหวังมากเลยนะกับผมแช่งให้แมนยูอ่ะไม่ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับนะครับเพื่อที่มันจะไม่ได้ไปยูโรปาลีกแต่เขาก็ทำได้จริงๆนะครับคือผมมองว่าอย่าเพิ่งไล่ออกเลยนะครับเพราะว่าโค้ชเก่งๆหลายคนนะทุกคนเขาก็ใช้เวลาในการทำทีมกันทั้งนั้นนะทุกคนเห็นด้วยไหมถ้าทุกคนเห็นเห็นด้วยกับผมนะทุกคนคอมเมนต์มานะครับทีนี้ทุกคนมาพูดถึงปัญหานะครับของแมนยูที่ผ่านมากันว่ามีอะไรบ้างเอาที่ชัดๆเลยนะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นละนั่นก็คือปัญหาเรื่องการจบสกอร์ครับทุกคนสังเกตไหมว่าในแมตช์ที่เจอกับพาเลซหรือว่า เอฟ ซี ทเวนเต้ก็ตามโอกาสเยอะนะไม่ต้องไปรวมกับแมตช์ที่ เจ็ดศูนย์ นะครับผมบอกก่อนเพราะว่าทีมระดับบาร์นสลีย์เนี่ยวัดผลอะไรไม่ได้แน่นอนเอาง่ายๆแค่สองทีมนี้พอโอกาสในการยิงเกมที่เจอพาเลซเนี่ยสิบห้าครั้งทุกคนไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้เลยอันนี้ก็แค่ได้ยินก็น่าหนักใจแล้วใช่ปะมาดูกันต่อตอนเจอ เอฟ ซี ทเวนเต้เนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ยโอกาสยิงสิบเก้าครั้งหนักกว่าเดิมอีกทุกคนโอ้โหมือกุมขมับเลยนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะฮะเอาจริงผมก็เข้าใจแฟนแมนยูนะนะครับว่าซื้อกองหน้าอย่างเซิร์กเซ่เข้ามาก็หวังว่าเอ้ยมันจะยิงได้เลยนะครับไม่ต้องปรับตัวอะไรมากแต่ลีกนี้คือลีกที่หินมากทุกคนนะครับมันก็ต้องปรับตัวกันต่อไปนะครับแต่ผมว่าเขาเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีใน ระดับหนึ่งแล้วนะนะครับแต่ก็ยังขาดในเรื่องของของการจบสกอร์ที่เฉียบคมนะครับรวมถึงตัวรุกของแมนยูด้วยนะครับถ้าเกิดมันแม่งไม่มีบูโน่สักตัวเนี่ยผมว่าลำบากเลยสำหรับทีมนะครับทางด้านสเปอร์นะครับเอ่อผมมองอย่างนี้ทุกคนผมมองว่าฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาออกสตาร์ทด้วยมาตรฐานที่ drop ลงนิดหน่อยนะครับจากฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนำอยู่พักใหญ่ๆเลยมั้งแล้วก็มา drop ลงนะครับในสถานการณ์ที่ พวกนักเตะตัวจริงของทีมเนี่ยนะครับประสบปัญหาบาดเจ็บนะฮะปัญหาของสเปอร์ในฤดูกาลนี้เหรอผมมองว่าเหมือนกับแมนยูเลยครับทุกคนครับคือในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยสเปอร์ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแนวรุกสเปอร์ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซอนฮึงมินเบนเนนจอห์นสันนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างโดมินิกโซลันกี้คนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเวลาเจอทีมใหญ่จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันทำได้ไม่ดีเหมือนเจอทีมเล็กอะทุกคนใน ในก่อนหน้านั้นอะที่ไปเจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลน่ะมันมันน่าแปลกไหมล่ะที่มันแบบเฮ้ยมันยิงไม่ได้เลยทั้งที่รูปเกมมันไม่ได้เป็นรองเลยมันบุกสู้ด้วยซ้ำแล้วก็สถิติในเกมนั้นๆน่ะก็ไม่เป็นรองเลยนะครับโอกาสยิงก็เยอะแล้วก็มาโดนเพราะว่าทำไม่ได้เองนะฮะผมมองว่าถ้าสเปอร์จะมาเก็บสามแต้มในนัดนี้ได้เนี่ยนะครับฟอร์มจะต้องเหมือนกับวันที่เจอเบรนท์ฟอร์ดทุกคนเน้นย้ำว่าบุกไปตรงแบ็กซ้ายบ่อยๆผมมองว่าดาลอตเนี่ยเป็นบ่อน้ำมันเลยนะครับแล้วก็ pressing บอลให้หนักนะครับผู้เล่นอย่างตรงกลางเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอาจจะเป็นอีริกเซนซะด้วยซ้ำนะครับที่ยืนกับไมนูช่วงนี้ไมนูก็แอกแอกเยอะนะเลี้ยงบอลเยอะนะครับไม่ค่อยจ่ายบอลเท่าไหร่ส่วนอีริกเซนเองเนี่ยก็สภาพโรยลงตามวัยอะเนาะ press หนักๆผมว่าต่อให้เป็น Old trafford นะครับที่มีมนต์ขลังเนี่ยเชื่อผมเถอะว่าสำหรับผมผมคิดว่ามันคือรีสอร์ทแอนด์สปาทุกคนที่ใครจะมาแบ่งแต้มออกไปก็ได้วันนี้นะสกอร์ที่คาดผมบอกเลยว่าสเปอร์จะมาเก็บสามแต้มได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับทุกคนฟันธงทุกคนครับอ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทั้งวิเคราะห์แล้วก็การฟันธงให้ในคลิปนี้นะครับดูจบแล้วอย่าลืมนะสำคัญมากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ